สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOWA Entertainment นะคะ ไม่อาจจะไกลไปนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าคลิปที่แล้วเนี่ย ได้ยินกันหรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะปูจะอ่านดวงให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่เกิดในวันที่ 31 นะคะ อันนี้คือดวงชะตาส่วนใหญ่นะคะของคนที่เกิดวันที่ 31 ค่ะ ยังไงนะคะปูต้องกราบขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านนะคะที่กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปูนะคะ แล้วก็ปูขอฝากผลงานเพลงนะคะ ที่ปูได้แต่งเองแล้วก็ร้องเองด้วยนะคะบางเพลงก็มีอาจารย์แล้วก็พี่ๆเขามาช่วยร้องให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปูขออนุญาตแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันที่ 31 ค่ะ ดวงชะตาส่วนใหญ่ของคุณนะคะ คุณมักจะเป็นคนที่ชอบหาความรู้นะคะ ชอบหา ประสบการณ์นะคะ มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ คุณมักจะหาข้อมูลที่มันแน่นมากๆ เวลาคุณจะทำอะไรนะคะ คุณมักจะ ไม่ทำอะไรโดยที่ไม่มีความรู้นะคะ ประมาณนั้น คุณมักจะสนุกนะคะกับความคิดของตัวเองนะคะ แล้วคุณมักจะมีสปิริตนะ เกี่ยวกับความคิดของตัวเองอย่างมากนะคะ คุณมักจะมีความคิดนะคะเข้ามาตลอดเวลานะคะ เกี่ยวกับความคิดที่ดีๆนี่แหละค่ะ คุณเป็นคนที่ช่างคิดนะคะ ช่างคิดช่างทำนะคะ แล้วคุณก็มักจะมีความสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับครูนะคะ หรือเกี่ยวกับเพื่อนนะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นครูก็ได้ หรือบางท่านก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับครูก็ได้ หรือเพื่อนก็ได้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ คุณนะคะชอบเดินหน้านะคะ คุณไม่ชอบที่จะอยู่กับอดีตนะคะ คุณเป็นคนประมาณนั้นนะคะ คุณมักจะอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็เดินหน้าอย่างเดียวนะคะ บางครั้งนะคะ คุณอยากจะพักผ่อนนะคะ อยากจะพักเบรกนะคะ ให้ อยากอยู่เงียบๆอะไรประมาณนี้ค่ะ บางทีมันจะทำให้คุณเนี่ยคิดไอเดียใหม่ๆออกนะคะ คิดไอเดียเจ๋งๆออกนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะมีความผิดหวังนะคะ หรือเศร้าโศกเสียใจนะคะ ในบางสิ่งบางอย่างในบางเรื่องนะคะ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ คุณก็จะมีคนที่คอยอยู่ข้างๆคุณคอยปลอบคุณค่ะ จริงๆแล้วคุณก็มีภาระนะคะ มีภาระเยอะนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้แบกรับภาระนั้นคนเดียวเหมือนกันนะคะ คุณมักจะมีคนที่คอย support คุณอยู่นะคะ ในเรื่องของภาระนั้นๆนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ บางทีนะคะ คุณชอบทำงานคนเดียวนะคะ หรือไม่คุณก็ มีคนอื่นมาช่วยนั่นแหละ แต่ว่าคุณก็คิดว่าการที่คุณทำคนเดียวเนี่ยมันจะดีกว่านะคะ หรืออาจจะเป็นในอีกมุมหนึ่งก็คือคุณมีช้อยในเรื่องของการงานเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าคุณก็ ยังเลือกที่จะอยู่ที่เดิมนะคะ เนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะ เปลี่ยนใหม่หรือว่าทำอะไรใหม่ๆหรือไม่ต้องการให้ใครช่วยหรือว่าคุณคิดว่าคุณทำเองแล้วมันจะดีกว่าแค่นั้นเองนะคะ คุณมักจะเป็นคนที่ชอบขอพรนะคะชอบสนุกนะคะกับชีวิตนะคะอาจจะชอบเล่นหวยก็ได้นะเล่นลอตเตอรี่ก็ได้นะคะประมาณนั้นนะคะเป็นคนที่ชอบเสี่ยงดวงนะคะอันนี้คือ คนที่เกิดวันที่31นะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยมักจะมีลางสังหรณ์นะคะที่มันแม่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านเนี่ยบางคนเนี่ยก็คือเวลาถ้าจะซื้อหวยเนี่ยบางท่านก็จะถูกบ่อยนะคะแต่ว่า มันอาจจะไม่ถูกก็ได้นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย คุณมักจะมีลางสังหรณ์ในเรื่องอื่นก็ได้นะคะในเรื่องหลายๆอย่างนะคะในเรื่องของการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณ มันมักจะเกิดจริงนะคะแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ย safe นะคะ safe ในเรื่องของ เขาเรียกว่าสัมผัสนั้นนะคะสัมผัสที่ใครก็ไม่สามารถที่จะ เหมือนคุณนะคะคุณเหมือนมี เซนส์นะคะมีเซนส์นะคะ ประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวปูขอดูในเรื่องของการเงินหน่อยค่ะการเงินมันไม่ออกนะคะถ้าการเงินไม่ออกก็แสดงว่ามันไม่มีปัญหานะคะ การเงินเนี่ยจริงๆแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะ มีความสุขนะคะจริงๆแล้ว คุณมีปัญหาเยอะนะในเรื่องของการเงินแต่จริงๆในความจริงเนี่ยคุณมักจะ ไม่มีปัญหาแหละไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินจริงๆนะความจริงเนี่ยคุณไม่มีนะคะแต่คุณมักจะบอกตัวเองเสมอว่าคุณมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ อันนี้คือไพ่มันออกประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าให้คุณอยู่กับปัจจุบันนะคะหรือไม่บางครั้งบางทีเนี่ยก่อนหน้านี้คุณอาจจะผิดหวังหรือเสียใจหรือผิดพลาดในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะคุณอาจจะเสียเงินก้อนใหญ่หรือว่าเสียเงินไปนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะแต่บอกเลยว่า สุดท้ายแล้วนะคะคุณก็จะ มีความสุขกับในเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณก็ ไม่มีปัญหาแหละมันมีปัญหาแต่มันไม่มีปัญหานะเข้าใจไหมคะ <laughs> คนที่เกิดวันที่31เนี่ยคือจะเข้าใจนะว่า อารมณ์แบบนี้มันเป็นยังไงนะคะก็คือ ที่ผ่านมามันมีปัญหาในเรื่องของการเงินแต่พอมาดูเงินในกระเป๋าอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ได้มีปัญหาเหมือนคนอื่นๆไงนะคะคุณน่าจะเข้าใจนะสำหรับคนที่เกิดวันที่31นะคะอันนี้คือดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันที่นะคะถ้านอกจากนี้ก็ต้องไปดูในเรื่องของราศีประกบด้วยนะคะแล้วก็คนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูประกบกันไปด้วยนะคะก็อย่าไปอิงแค่ วันที่อย่างเดียวนะคะโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปูด้วยค่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ